ครับทักทายสบายดีและก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกคนนะ สบายดีตอนเช้าทุกคนเลยตื่นมาเช้านี่ก็เห็นแดดแล้วได้ แต่แดดก็มีลมอยู่โหลมเหมาะเลย ใกล้สิหนาวแล้ว หนาวหนาวหนาวแล้วนี่เดี๋ยวงูถือเหี่ยวนะ หนาวหนาวนี่งูออกมาหา มันหากินเขตถือเหี่ยวเดี๋ยว กินข้าวกินน้ำยานี่ก็ สิได้ไปหา กากเหี่ยวตะจิตก่อนพอได้ บนยาม พอได้ยามมึงงูนะ เพราะว่าช่วงโคโลโมนี่งูก็เป็นราคาทุกคนเลยเดี๋ยวหางูขายก็ได้เงินนี่นี่ <laughs> เนาะแต่จีเนาะ โคโลโมนี่งูเป็นราคาได้เดี๋ยวไปกลางเหี่ยวเจ้า กลางเหี่ยวจะไวได้งูนะ ถืออันจงอางโยเป็นราคาแพงนะจงอางได้
งูงู
ตื่นมาแล้วก็ไปเอางูอ้อทุกคนเลยเอางูอ้อกันแล้วนะ ไปเยี่ยมมึงเหี่ยวตะจิต ได้กระไนตัวหนึงนะนี่ มากะค่อยเผาหนมันออกแล้ว หนมันเผาอ้อเลยเผาแล้วก็เดี๋ยวจี้ต่อยนะ มื้อนี้สิมาแกงกระไนใส่มาโบบทุกคนเลย แกงกระไนใส่มาโบบกระไนก็เหมือนกระเหาะนี่แต่ว่า มันจะแดงพอมันมีแดงปะเลยเนาะแต่จิตกระไนมันจะ กระเหาะมันจะแดงกว่านะ กระนะกระไนนะแดงพอสีเท่ากระไน เอาทุกคนเดี๋ยวมาจี้ก่อนจี้ยาในกาเดี๋ยวสิไปหามาโบบน้อยนะมาโบบก็กำลังเริ่มเป็นเนี่ยนี่แกงใส่กระหนูใส่กระเหาะกระแตกระแซบนะโอเคทุกคนเดี๋ยวจี้ก่อนมันจี้ต่อก่อนเผาคนมันยังมีมดอยู่เดี๋ยวจี้ก่อนนะตื่นเช้ามากะอันนี้ละเนี่ยกินเนี่ยอยู่กะหากระเหาะกระแตกินอยู่ไหอยู่โซนทุกคนในธรรมชาติเท่านะ แกงแซ่บๆกินเลยมันนี่ เดี๋ยวจี้ก่อน มาดังไฟขึ้นก่อน พื้นก็มดไว้เลยนะ แฮแต่จิตมันชงนี่ก็มานอยู่ทุกคนเลยเพราะว่าอนูมันเฮากินมากระบก
ไม่
เดี๋ยวมื้อ น่าจะมีลุ้นงูน้ำบืนนะ ไม่กินต้มงูเถิงละ ต้มงูสิงแซ่บๆนะ เสียงอยู่เทิงมันก็บ่แม่นเสียงยนต์ทุกคนอือนะเสียงอะนะ เสียงหม้อแบงหม้อแบงที่ช็อตแบต แดดอ้อแล้วช็อตแบตได้ละเสียงก็ดังวือวือวืออยู่ คือเสียงพัดลมนะคือเสียงยนต์นี่ จี้ยาแล้วก็ เดี๋ยวไปล้างผักไว้นะ แกเก็บแซ่บเลยมันนี่ แกที่เขาเบื่อนี่
คุณทำพยานบ้านคุณดาว ก็ คุณทำพยานบ้านให้คุณอะไรทางไม้แดงนะ
หนูกระหอกกระเตกับมันแล้วทุกคนยำไหมนะมันแล้ว
เริ่มมันเลยอย่าง
มันแล้วทีเลย ไปเดี๋ยวก็ถือคู่มือนะ
อืม
มันแล้ว
คกกับคกแล้วก่อนมันก็มันจะคัก
คกคกเลยให้ต่ำทีเลย มาแล้วต่ำแล้วกินคู่มือแล้วต่ำ
ไอ้ครั้งนี้ได้ครั้งบกได้ก็บกมันบกลาดนี่ห้ามปีกับบกลาดนี่ ไอ้สะตามตามราง ลัดมันได้หลังมัน
อากาศหนาวไปก้านกับประมาณยังเลยเมื่อคืนนี้
ลูกปลานี่ก็เฮาลูกปลานี่ก็
บ่ได้ยังเลยนะ บ่จักโตเลย
ลูกปลานี่ก็เฮา เอาไปเฮาฟังการห้ามอย่างไร กระโจนไปกินได้โจนได้ บกกินได้
คำบ่ได้ เฮลติจิตนี้บ่ได้กินยังเลยนะ ก็ พยายามว่านี่บัด มีทื่อ น่าจะทื่อตอนค่ำๆเบิ่งลาย ล้างก่อนมานี่ จีเดียวเรียบร้อยนะเมื่อกี้นะ โอ้ลมบรรยากาศดีขนาดเลยพัดเย็นจะโจ้ยเลย บรรยากาศช่วงเช้าๆกะคักนะ อยู่ให้อยู่โชด ล้างสีได้พักเลยบัดนี้ พักแล้วก็เดี๋ยวเอามาโบกไปหามาโบกมาใส่ก่อน มาโบกน้อยแกงเชื่อ เชื่อกระหอกกระเตเสียบได้ อืม เรียบร้อยบัด มาคนมาพักก็ไม่เรียบร้อยละ บรรยากาศก็ดีคักดีแล้วนี่ พักก็ทุกคนเลยมาพักอืม เหาะก่อนนะ เรียบร้อยบัดนี้ เดี๋ยวไปเอามาโบกมาแกงซะก่อนนะมาโบกพูดลายกันเลย นี่มาโบก มาโบกกะกระสอบมันนี่เสียบทุกคนนี่นี่ เอากระสอบมันนี่นะ เก็บยอดกระสอบมาโบกก็ โอ้ มันอยู่สูงพุ่นเนาะ อยู่สูงขนาดเลยเดี๋ยวหามะมันก็ มะมันก็เสียบมะมันก็ได้ นี่มะมันก็ส้มเป็นนี่ เก็บกระสอบมันนี่ กำลังเริ่มบานเสียบเลยตัวนี้ มันจะหอม โอ้ยเสบๆอีกแล้วมัน จะหอมนั่นนี่ นั่นยังน้อยอยู่ยังบ่เป็นเลยนี่ ยังบ่ใหญ่เลย ต่อไปทางเรื่องมันมามัน โอ้พูดเอามาใหญ่แล้วไปเอามานะคน ใหญ่แล้ว โอ้กงนี่เป็นดกเนี่ยบนป่าผักขานี่ โอ้พูดนะ เอาก่อนโน้มก่อน เอ้ยเสบๆนี่ ในช่องมา โอ้เทิงผมมันเอาไม่ได้จูงก็ได้เทิงผม มาล้างกระสอบมาหมดลายขนาดเลยกระสอบมาบดหมดตอมนะ มดตอมดีขนาดเลย อืมลงไป ผ่านทางบกก่อนมาเลย บกับผ่านผ่านแบบให้มัน น้อยๆนะนี่เสบนี่ หอมมาบนี่คนเลย หอมจวดเลย เอ๊ จุด เรียบร้อยไปนี่เดี๋ยวมาตำ เดี๋ยวมาตำน้ำยานางลงไปก่อน ใช้น้ำยานางเลยนะ
นางก่อนบัดนี้
น้ำยานางให้มันเคี้ยวๆอมทำเลย นี่เดี๋ยวน้ำลงไปก่อน น้ำไปหนึ่งโบยนะพอนะเอาพอประมาณน้ำก็ได้ เดี๋ยวมันลายไปเลย
แล้วแล้วก็
ใส่ไปเลย
มีคนมาเนี่ย
ขึ้น
เองมาไว้เลย
เรียบร้อยบัดนี้ เดี๋ยวเอามาคิดจะไปแล้วก็ค้างได้บัดนี้อืมนี่เจียวทำแล้วแล้วบัดนี้ใส่เจียวก่อน ใส่พริก จึก นี่ ใส่พริกข้นๆบัดนี้ กระค้างก่อนบัดนี้กด นี่น้ำมาบบมันกระลายนั่นนี่ ค้างก่อน เอาหม้อก่อนไปเต็ม โอ้ เสียบได้นี่ แกงมาโบบใส่ กระเหาะกระแตชุดยอดแล้ว กระไนนะเสียบเลยแล้วนี่ เดี๋ยวให้มันเดือดก่อน หาฝามันนี่กำลังจากค้างหม้อขึ้นแล้วกะ สิไปหามักทั่วมาตำให้ทุกคนเลยตำมักทั่วเนี่ยนะมันนี่นะ กินหลายอย่างหลายแนวมันนี่เดี๋ยวสิมาปิ้งกบอีก กบก็ได้สองโตนะตึกแห่เมื่อคืนนี่ ปิ้งกบตำทั่วแซ่บๆอีกมันนี่เอาไปเอาทั่วก่อนทุกคนเลย นี่ทั่วก็กระทบเป็นลายนะเอาก้อนยังน้อยอยู่ทุกคนเลย มาไม่ได้ใหญ่มาเลยนะมาแก้ก็มี หาเลยโละมาใหญ่นะตำแซ่บนี่ นี่ใหญ่มาแล้ว เก้านี่น้อยนึงมาไม่ได้ใหญ่มาละโอ้เป็นลายขนาดเลย นี่ว้านี่แห้งลายทุกคนเลย เอาบอลเดียวพ่อผมเลยนี่ นี่มักโถลายขนาดเลย มักโถไห้เสียบนะตำนะ ปลอดสารพิษทุกคนเลยนี่ นี่ อ่านพอเลยเล่นนี่ ตำกันสองคน คุณก็หลายโทนะในพวกเอาในไปก่อน เริ่มปิดแล้วนี่เป็นลายแล้ว ช่วงนี้ เป็นมักโทไฮนะ ฝนมืดแล้วมักโทไฮจะเป็นดกทุกคนเลย เพราะฝนมันมืดแล้ว มืดฝนแล้วบางได้จะได้ ถ้าฝนมีตก ตกกระตกสงเกี่ยวเข้าเพื่อละฝนก็ได้ หาเก็บมักโทนี่แหละตำกิน ไว้อยู่โซนสบายนะ ตำมักโทกินแต่ละมือนี่ นี่ตำกันนี่ ไว้อยู่ นี่พอเลยทุกคนเลยกำนึงแล้ว พอแล้วบัดนี้ เดี๋ยวสิมือปิ้งกบก่อนบัดนี้ มามันมาปิ้งกบกันทุกคนเลย กบกะปิ้งเอาคนละโตก็จะจิตสองโตนะ สองคน คนละโตเลยพอมีแกงแน่แล้วก็มีตำโถแน่หลายแนวกินนะมันนี่ นี่ไปมันไปปิ้งคน แซ่บๆคือเก้ามันตำโถกับปิ้งกบ ปิ้งกบก่อน อืม กบกับปิ้งมานี่เลย ไฟก็พอจะสวดขึ้นมาอยู่ ปิ้งกบก่อนบัดนี้ ไฟลุกนั่นนะเริ่มเดือดเลยนะ หอมเลยทุกคนหอมจวดเลย พีดฝาไปก่อน ให้มันสุกคักๆตอนนั้นยังเอามากินนะ นี่ไข่มันก่อนทุกคนว้าจะสุกแล้วบัดนี้ พอจอดแล้วนะ ชิได้ปงทุกคนน้ำแห้งเลย ปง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 บัดนี้นี่หลังจาก ปงหม้อสุกเรียบร้อยก็มาตำมักโถบัดนี้มาหักมักโถลงก่อน ตำเสียบๆเลย หักยาวๆยังเสียบทุกคนเลย หักชั้นมันก็บ่เสียบนะ มาวันนี้ได้ตำก่อนไหมหักเรียบร้อยนะ อืม เพิ่งคุกเลยลายกันนั้นเลย มากินแตงสลาน ตำโซ่ปั้นเสาแซ่บทุกคนเลย มะนาวนึ่งยิ้ม ให้หอมๆนิดนึง มะนาวใส่บะลายนะ น้ำปลา แซ่บหนู หอมโบ้ไอ้มันหอมต้นน้ำปลาเลย ก็หอมโบ้ หอมเจี๊ยบ หอมแล้วทุกหอมแล้วหอมแล้ว หอมตัวๆเลย เรียบร้อยบาทชิมมันก่อน อืมอ่าบาทนี้ เก็บถ้วยก่อน อืม จุ่มกุ้มเลยทุกคนเลยคักกันเลย อืมมาบัดนี้อ่าตักแกงกันทุกคนเลยนี่แกงก็เรียบร้อยชุกละ โอ้โห โคตรแซ่บเลยมันน่ากินขนาดเลยนี่ทุกคนเรียบร้อยบัดนี้ ว้าไปแต่แซ่บเลยนี่ แกง แกงกะไนกะเหาะหรือกะไนก็ได้ แกงใช้มะโบก ของธรรมชาติเลยไปแต่แซ่บขนาดเลย นี่ก็มีตำมักโทนี่ ตำมักโทแล้วก็มีปิ้งกบกบกับชุกเลย นี่ปิ้งตอนชุกไม่ได้ถ่ายนะ นี่ปิ้งชุกชุกเรียบร้อยบัดนี้กะ ผักกับผักแกมกะ ใบมังมงตาจิตหากะมาได้ <laughs> หากะเห็นนี่ใบมังมงนะหลายคลิปแล้วบ่ได้เห็นใบมังมงนี่ วันนี้เพิ่นเอามากำนึงเลยนี่ใบมังมง แล้วก็มีมะกะถิน มะกะถินอ่อนมะกะถินแก่แก่กับเขานะแซ่บนี่มะกะถินกันนี่ โอ้นี่นี่ก็มี ลาบปลาโคโคลาบปลาแต่เมื่อคืนนี้นะ แซ่บๆเลยมาไปพี่น้อง มาเด้อปั้นข้าวเสาเดินคอยเด้อแซ่บๆเลยของ
เช้าสวยแล้วเขาว่า
ของธรรมชาติ
มาเอฟซีเด้อเอฟซีกูคนเด้อกินข้าวได้ข้าวเช้าได้เช้าสวยได้
กินข้าวเด้อแต่จิตมันโซนมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กินข้าวน้ำตาจิต
อืม
กินข้าวน้ำควายนี่
เอาไง
มาพบพอเดี๋ยวคือเก้ามานี่ปั้นข้าวเสา
กินข้าวเด้อ อืม
แซ่บๆเลยตำมะโถนี่มี แกงแน่ถ้าของธรรมชาติจิตแซ่บเนาะ
น้นน้นใจกันมาอยู่พี่เด้อ
อืม
อยู่แต่จิตเด้อ ใจนะ
อืม อืม
อยู่แต่จิตได้กินอาหารมื้อได้
อืม มาชวนแต่จิตเพราะเลยเนี่ย กินของธรรมชาติมายุ่มแต่จิตเด้อมันเดา เอฟ ซี ชิมมันแกงนี่ก่อนคักบ่ อืมคักกันเลย ครับ ได้บ่ ครับเนาะ
โอเคเลย
อืม
มันจะอะไร
ถ้าจะแป้งแกงท่ามันบ่มาจะไป
มาละ
แกงบ่มา
ตรงหรือเปล่า
ก็หากินไม่แล้วก็มานะ
มาแล้ว
อืม แซ่บมาเลยทุกคนนะ สุดยอดอืม
อืม
ตาปลาก็แซ่บ อืม แซ่บพักนะ
แล้วเสียนาย
ปลา ปลาปลาเมื่อคืน
มันไม่โจ
อุ่นเลย อุ่นเลย แซ่บแกงกระเบือเนาะ
แค่ได้ เนี่ยมาเลยคือ คือคือสูตรมันโอเคเลย เริ่มพี่น้อง ว่าวันนี้
ร่มแห้งบรรยากาศ
อืมเริ่มเปิ้งไปเปิ้งมาแล้วมันฝุ่นละ
คืนจะกินหนาวบ่คืนนี้
หนาวแล้วคืนนี้
หนาวบ่ กันอยู่เคยจะกดกันแล้วเนาะ
ไปกอดแล้ว
<laughs>
แต่ผู้ชาย เอาที่ตีนกว่า <laughs> ไอ้กอดที่ตีนแล้วกอดเถอะ แล้วเป็นวัดไง
เข้าติดมือ
ยำหนาวแล้ว เจ้านะ มันผลแล้ว
อืม
ไปซื้อครับ น้ำตาลแห้งนะไอ้โรด
อืมได้
นะมึงคดกันดิ
ได้ป่าหนาว
มึงคดนะ มึงไรแห้งแล้วคดนั่นน่ะ มึงใช้บายพายนะ เออให้หน่อยนึงนะมันชอบตั้งแห้งๆกันนะไอ้โรด มันต้องไว้คือ แล้วก็มุน ครบนะครบปลาเนี่ย ปลา อืมกับการ
ปลา
ยามมั้ง
ปลานาปลาล่มเด้
อืมการขยายมาเลย
ช่วยกันเลย
การปลากันนั่นแหละ มันไก่ เออมันไก่พวกกันนะแบบพี่ตัวนี้
เห็นโค้งเข้ามาเยื่องไพ่เชื่อจังมั้ย ไม่ใช่มั้ย
เอ็ดพี่เอา มันกำลังมีอ้อ ดุอะไร อยู่ป่าเพื่อนนาลายอยู่ป่าให้โดยโน้นนะ
อืม
ป่าให้โดยโน้นนะ อาจจะเก้าลำดับนี้เลยเก่า เก่ามีไพ่เก่า ก็บอก บอกการเอา สองสามโมงครับได้สองมาสามนะ มันจะลาย ธรรมดา ดับเล่าโคมเดียวแจ้งอ่ะโคมเดียว
เอาวันนี้คอยกับกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ว คลิปก็เสียลำลานะพ่อแม่พี่น้องทุกคนเฮา คลิปนี้ก็กินข้าวปั้นเช้ามันก็เนี่ยกินหลายอย่างอยู่ก็แซ่บนะของธรรมชาติทั้งหมดเลยก็แซ่บอยู่กินข้าวกับมื้อนี้กินแต่เช้าเลยนะปกติกินข้าวเทงทุกคนในมื้อนี้คือว่าไม่ได้เทงนะประมาณแปดโมงครึ่งตอนนี้เวลาก็ได้ เอาค่อยก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเอามาเป็นกำลังใจคอยตลอดมานะ คลิปนี้วิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี